สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนจีนไง ชาแนล นะครับวันนี้มาเบิ่งอ่าเศรษฐกิจพอเพียงของกบอ้วนนะครับ นะครับ เรื่องไก่นะครับมีไก่นะครับ เด้อครับ นะครับ ไก่สวยๆนะครับไก่สวยๆนะครับ นะครับ นี่เศรษฐกิจพอเพียงเด้อครับนะครับ นะครับ นะครับ อ้อมไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เขากำลังเลี้ยงนะครับก็เลยอ้อมไว้ครับใส่ตะไคร้ไว้นะครับ นะครับ ไข่สวยๆนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น พอเพียงนะครับเอาเศรษฐกิจพอเพียงครับ พออยู่พอกินเด้อครับก็ นะครับ เขาก็ สามารถขายได้นะครับ กินก็ได้นะครับเพราะว่าก็ นะครับตรงนั้นครับ อ้อมไว้นะครับไก่น้อยนะครับนะครับตรงนี้ก็เป็นไก่น้อย ที่อยู่อ่ากลางมุ้งกลางอย่างมันย่างดีนะครับกันยุงก็ไปกัดได้ครับ นะครับ เราจะเราจะทำให้ไก่อารมณ์ดีนะครับ นะครับพอยุงมากัดไก่ก็เสียอารมณ์ดีแล้วครับไก่ก็ นะครับ เดี๋ยวครับ นี่ก็จะเป็นสาน้ำนะครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสาน้ำปลาก็กำลังเข้ามานะครับว่าจะมายกสะดุ้งนะครับ นี่ครับ นะครับนี่ก็เป็นหน้าเขานะครับ นะครับหน้าเขาก็อยู่ข้างๆนะครับแล้วไก่ก็เลยได้ออมไว้นะครับ นะครับ นี่ก็ลงสีนะครับลงสีกับท้ายคลิปไปแล้วครับนะครับลงสีสีเขากินเองพร้อมเด้อครับ นะครับนี่ก็เราเอารถไถปั้นนะครับ รถไถปั้นครับ นะครับรถที่เต็นแจ้ไว้นะครับไปแจ้ไว้นะครับ น้ำใหม่มันก็มีนะครับหนาน้ำใหม่น้ำใหม่เกิดเต็มนะครับ นะครับ อย่างละนิดอย่างละน้อยนะครับ นี่ไก่ชนเนาะเอาไก่ เลี้ยงเอาก็ขังไว้อย่างดีครับไปออกไปนะครับอ้อม อย่างดีเลยครับนะครับ นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจเพียงพอนะครับนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ว่างกับที่ไปยกสะดุ้งแล้วครับ สำนี้นะครับสวัสดีครับ